สวัสดีค่ะ วันนี้เจอกับเซลเดียนะคะ วันนี้รุ่นที่เดียจะมารีวิวให้จะเป็น nissan navara รุ่น เอส แอล นะคะ ราคา หกแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาท แล้วก็ที่เดียถืออยู่จะเป็นกุญแจของรถรุ่นนี้นะคะ ตัวนี้จะเป็นแบบ jackknife ก็คือจะเป็นแบบอ่ารีโมทที่สามารถกดได้นะคะ จากตัวรีโมทแล้ว แล้วก็ตัวกุญแจสามารถพับเก็บได้แบบนี้นะคะ เพื่อความสะดวก แล้วก็เวลาที่เราจะใช้งานเราก็กดเปิดออกมาให้กลายเป็นแบบนี้ได้เลยนะคะ เดี๋ยวเดียพามาดูด้านหน้านะคะ ด้านหน้าของรถคันนี้นะคะ ตัวกระจังหน้าจะเป็นสีดำมาเป็นแบบนี้เลยค่ะ แล้วก็ตัวไฟหน้าของเราจะเป็นแบบฮาโลเจนนะคะ สามารถเปลี่ยนหลอดไฟได้ดูแลมันทแนนง่ายค่ะ แล้วก็ตัวนี้ก็จะมีตัวกันชนด้านหน้าใส่มาให้แล้วนะคะ เดี๋ยวเดียพามาดูด้านข้างตรงนี้นะคะ ด้านข้างไฟเลี้ยวจะอยู่บริเวณตรงด้านแก้มข้างรถนะคะ ตัวไฟเลี้ยวก็จะเห็นชัดเจนค่ะ แล้วก็ในส่วนของตัวล้อนะคะ ตัวล้อนี้เราให้มาเป็นแบบขอบ สิบหก นะคะ ยางขอบ สิบหก แล้วก็ตัวกระทะล้อจะเป็นล้อกระทะ สามารถนำไปเปลี่ยนแม็กได้นะคะ ตัวล้อกระทะตัวนี้ของเราก็จะเป็นแบบอ่าหกรูนะคะ ขยับมาด้านข้างอีกนิดนึง ตรงนี้จะเป็นแบบอ่าหูกระจกนะคะ จะเป็นคนละสีกับตัวรถนะ ในสำหรับเกรด เอส แอล นะคะ แล้วก็ในส่วนของด้านข้างนะคะ มันจะเป็นกุญแจไขแบบนี้เนาะ เวลาที่เราเปิดประตูรถเราก็ไขเข้าไปได้เลยนะคะ เดี๋ยวเดียพาดูด้านหลังก่อนนะคะ ว่าด้านหลังของเราเป็นยังไง รถคันนี้เป็นแบบเรียวๆ เพิ่งลงมาจากเทรลเลอร์นะคะ สั่งตรงมาจากโรงงานนิสสันมอเตอร์เลยค่ะ วันนี้เดี๋ยวจะให้ดูรวมๆแบบที่ยังเป็นรวมๆแบบที่ยังไม่ได้แต่งก่อนนะคะ แล้วก็เดี๋ยวมาดูด้านหลังค่ะ ตรงนี้เราก็จะมีอากันชนกันชนบังโคลนมาให้แล้วนะคะ บริเวณด้านหลังตรงนี้หูยึดของเรานะคะ สามารถยึดในระดับด้านเตี้ยๆด้านล่างได้ด้วยนะคะ คันนี้ยังไม่ได้ใส่กระบะ liner ให้นะ เพราะว่าเดี๋ยวพอเราแต่งพร้อมส่งมอบตัวนี้เราก็จะใส่ liner มาให้ด้วยนะคะ แล้วก็ตรงสังเกตว่าของเรานะคะนาวาร่าเนี่ยเราจะมีหูจับด้านล่างให้ด้วยนะคะสำหรับลูกค้าที่เอาไปบรรทุกของ ไม่ว่าจะเป็นไซส์เล็กหรือว่าไซส์ใหญ่แล้วก็อำนวยความสะดวกในเรื่องของการบรรทุกให้ด้วย แล้วกระบะ เอส แอล รุ่นนี้ยังเป็นอีกหนึ่งรุ่นที่ลูกค้านิยมทำเอาไปทำมาหากินเนาะเอาไปทำเป็นใส่ตู้ใส่คอกซิ่งนะคะ ไม่ว่าจะเป็นตู้ทึบตู้แห้งนะคะ หรือว่าคอกซิ่งสามารถใส่ได้ลูกค้าสามารถสั่งให้ทางเซลเดียแต่งให้ก็ได้นะคะ หรืออีกรุ่นหนึ่งตัวนี้นะ ตัวนี้มันจะเป็นตัวเตี้ย ลูกค้าก็นิยมนำไปแต่งซิ่งกันด้วยเหมือนกัน ก็ถูกใจสายเตี้ยไปด้วยค่ะ เดี๋ยวเดียลองปิดให้ดูนะคะ ของรถตัวนี้นะ ฝาท้ายก็ไม่หนักนะคะ ปิดง่ายค่ะ สามารถใช้มือจับเปิดตรงนี้ได้ ในสำหรับเกรด เอส แอล ตัวนี้นะคะ จะยังไม่ได้ใส่ตัวบันไดมาให้เนาะ เพราะอย่างที่เดียบอกรถคันนี้ลูกค้านิยมเอาไปแต่งซิ่งบ้าง เอาไปขนของบ้างนะคะ ดังนั้นลูกค้าก็เลยไม่ค่อยใส่กันชนท้ายกันนะคะ แต่ว่าถ้าอยากใส่อันนี้ก็ถามเซลเดียได้นะคะ เซลเดียจะติดตั้งให้ เดี๋ยวเซลเดียพาไปดูด้านในกันค่ะว่าด้านในมันเป็นยังไงนะคะ แล้วก็ใช้งานได้นะคะ สะดวกคล่องตัวไหมนะคะ ไปดูกันค่ะ ค่ะ และนี่คือจะเป็นภายในของ nissan navara รุ่น เอส แอล นะคะ ภายในนะคะจะเป็นโทนสีดำค่ะ ดูจากด้านข้างประตูตัวนี้จะเป็นประตูแบบไฟฟ้านะคะ สามารถปรับกระจกไฟฟ้าด้านข้างได้ด้วยนะคะ ส่วนจุดนี้จะเป็นที่ไขกุญแจนะคะ ที่สตาร์ทรถนะคะ จะเป็นแบบกุญแจไขอยู่นะ ยังไม่ใช่พุชสตาร์ทนะคะ รุ่นนี้ ค่ะ ภายในจะเป็นเบาะผ้านะคะ ซึ่งเป็นเบาะผ้าที่ทำความสะอาดแล้วก็ดูแลง่ายนะคะ การปรับเบาะนะคะจะเป็นแบบแมนนวลค่ะ ตัวนี้แต่ถ้าตรงรถส่งมอบเราจะมีเบาะแขนแถมให้ด้วยนะคะ บริเวณตัวหน้าปัดเรือนไมล์นะคะ มาเป็นแบบดิจิตอลให้นะคะ แล้วก็ด้านข้างนะคะ ตรงนี้หน้าจอจะเป็นขนาด เจ็ด นิ้วนะคะ หน้าจอสัมผัสรองรับระบบ Apple CarPlay และ Android Auto ให้นะคะ แล้วก็ตัวแอร์จะเป็นแบบแมนนวลนะคะ บริเวณด้านบนก็จะมีไฟส่องแผนที่นะคะ เพิ่มความสว่างภายในรถให้ด้วยค่ะ โทนภายในก็จะเป็นสีดำแบบนี้เลยค่ะ ในส่วนของตัวภายในนะคะ ของเราจะเป็นแบบนี้เลย หัวเกียร์นะคะ จะสามารถใช้เกียร์ได้ หก สปีดนะคะ แล้วก็จะมีช่องวางแก้วน้ำได้ สอง ช่องนะคะ ภายในตรงนี้ก็จะเป็นช่องเก็บสัมภาระนะคะ มีที่ชาร์จแบตให้นะคะ รูสำหรับชาร์จ ยู เอส บี แล้วก็ Type C ให้ค่ะ รุ่นนี้มากับเครื่องยนต์ สองพันห้าร้อย หนึ่งร้อยหกสิบสาม แรงม้านะคะ ระบบเบรกนะคะ ก็จะเป็นแบบหน้าดิสหลังดำนะคะ ด้านหลังก็จะมีแผงลวดไล่ฝ้ากระจกหลังให้ในตัวแล้วนะคะ ค่ะ และนี่ก็จะเป็นกระบะ Navara นะคะ รุ่น เอส แอล ของเราค่ะ ขอย้ำราคาอีกทีหนึ่ง หกแสนสี่หมื่นเก้าพัน นะคะ สำหรับลูกค้าที่สนใจโปรโมชั่นประจำเดือนนะคะ เดี๋ยวเดียจะคอมเมนต์แปะไว้ที่ลิงก์ให้ แล้วก็ถ้าใครอยากจะเข้ามาดูรถนะคะ หรือว่าอยากได้โปรโมชั่นแบบเร็วๆเลย โทรหาเซลเดียได้ค่ะ เบอร์ ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด ห้า เก้า สาม ศูนย์ สาม สาม นะคะ หรืออีกหนึ่งช่องทางก็จะเป็น ไลน์ นะคะ ไลน์ โอ เอ ค่ะ มี แอสไซน์ ด้านหน้านะคะ D E A R D E A R ค่ะ ลูกค้าสามารถแอดมาทักทาย หรือว่ามาสอบถามโปรโมชั่น หรืออัปเดตรถสเปครถกับเดียได้นะคะ ยังไงก็คลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ แล้วก็ฝากติดตามช่องของเดียนิดนึงนะคะ แล้วก็ถ้าใครอยากให้รีวิวรถรุ่นไหนก็สามารถคอมเมนต์มาบอกกันได้ค่ะ แล้วเดี๋ยวเดียจะรีวิวให้นะคะสำหรับวันนี้เดียไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ